สวัสดีครับณัฏฐกิตติ์กับสวนหลังบ้านนะครับ นี่พามาเบิ่งแปลงมันนะครับ เป็นพันธุ์ ระยองเจ็ดสองนะครับ ตอนนี้มันก็ได้อายุหกเดือนแล้วนะครับ สายพันธุ์ระยองเจ็ดสองนะครับ ตั้งเป้าว่าจะทำให้ได้ไร่ละแปดตันนะครับ นี่เบิ่งลำต้นนะครับ เบิ่งลำต้นของพันธุ์ระยองเจ็ดสองนะครับ ตอนนี้อายุหกเดือนนะครับ แปลงนี้ก็มีเนื้อที่สิบไร่นะครับ มาเบิ่งหัวมันนะครับว่าพันธุ์ระยองเจ็ดสองอายุหกเดือนนะครับสีหัวใหญ่ขนาดไหนนะครับสิมาลองเบิ่งนะครับ ลองเบิ่งเงานี่นะครับนี่นะครับต้นนี้ มาเบิ่งเบิ่งนะครับว่ามันล่มลำต้นที่มันล่มมันจะเป็นหัวให้บ่นะครับจังสี่นะครับ มันจะเป็นหัวบ่นะครับสิพามาโกยเบิ่งนะครับ สาเหตุของมันล่มนี่นะครับ ก็คือว่ามันต้นมันสมบูรณ์แห้งนะครับ แล้วก็ระยะการปลูกปลูกทีนะครับ นี่อยู่ในระยะประมาณหกหกสิบเซนนะครับนี่ระยะห่างห่างอยู่ประมาณพีนะครับจากนี้ไปนั่นนะครับ ประมาณหกสิบเซนก็มาเบิ่งหัวมันกันนะครับตั้งเป้าไว้ไร่ละแปดตันมันจะถึงบ่นะครับ มาเบิ่งหัวมาเบิ่งหัวน้ำกันครับ อันนี้คือมันหกเดือนนะครับต้นใหญ่ๆที่มีหัวบ่นะครับ มาเบิ่งมาลุ้นเบิ่งกันครับมันหกเดือนนะครับเนี่ยสายพันธุ์ระยองเจ็ดสองนี่นะครับหัวมันโอ้ลึกนะครับหัวอาจจะยาวนะครับหัวยาวนะครับนะครับระยองเจ็ดสองครับอันนี้หกเดือนนะครับ ลองขุดเบิ่งผ่านบ่นะครับผ่านไร่ละแปดตันบ่ หัวมันจะไปทางไหนครับเบิ้ง เบิ้ง มันลมนะครับเนี่ย นี่นะครับมันลมนะครับ นี่ตอนมันลมน่าจะอยู่ประมาณอายุนี่อยู่จากสองเดือนนะครับเพราะว่ามันทิ้ง แรงนะครับ มาเบิ่งทางนี้อีกนะครับ หัวมันอยู่ทางไหนนะครับ ระยองเจ็ดสอง โอ้ เจอเงามันเก่านะครับ อันนี้เป็นมันลมนะครับ หกเดือนหกเดือน หกเดือนครับหกเดือน เบิ่งกันสดๆเลยนะครับ นะครับเบิ่งหัวมันกันนะครับเบิ่ง นี่ก็มีอีกหัวหนึ่งนะครับเนี่ย มันเป็นสันข้างล่าง ครับ กดเบิ่งให้รอบต้นนะครับว่ามันจะมีจักหัวนะครับ อันนี้คือมันล่มนะครับตอนล่มนี่จะอยู่ประมาณสักสองเดือนเนี่ยนะครับ ที่มันล่มนะครับ ระยองเจ็ดสองนะครับหกเดือน ตั้งเป้าไว้ไร่ละแปดตันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ครับหัวมันนะครับ นะครับเดี๋ยวสิลองขุดไปเบิ่งน้ำกันเอา นะครับเอาขุดให้รอบเลยนะครับลองเบิ่ง ที่ตั้งเป้าไว้มันที่ได้ไร่ละ แปดตันคือว่าบ่นะครับ มาลองนับเบิ่งนะครับ นับเบิ่งหัวมันกันนะครับอ่ะ เอาประมาณนี้นะครับนี่ นี่นะครับเบิ่ง อาจจะเห็นบ่ชัดเพราะว่ามันเป็นดินนะครับเนี่ย นี่ลำต้นมันนะครับ ประมาณนี้นะครับหัวมัน เบิ่งนะครับ มือนะครับ มือ นับเบิ่งคร่าวๆนะครับว่ามีจักหัวนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด เจ็ดนี่นะครับ แปดเก้า สิบ เอ็ดสิบสองสาม สิบสามนะครับสิบสามเงานี่สิบสามหัวนะครับ คร่าวๆนะครับ อันนี้มันหกเดือนนะครับก็จะเก็บเกี่ยวอยู่ประมาณสิบเดือนขึ้นนะครับ ช่วงสิบเดือน ช่วงเดือนมกรานะครับ สิเตรียมเก็บเกี่ยว ก็ตั้งเป้าไว้อยู่ไร่ละแปดตันนะครับมันจะถึงบ่นะครับมารอติดตามเบิ่งนะครับ ก็นี่เป็นแปลง สวนแปลงนี่นะครับนี่ ตั้งเป้าไว้ไร่ละแปดตัน นี่นะครับตั้งเป้าไว้ไร่ละแปดตันกับผ้าบึง หัวมันนี่นะครับ ไร่ละแปดตันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ยังหกเดือนอยู่ หกเดือนก็อีกเหลืออีกสี่เดือนนะครับ สี่เดือนห้าเดือนมารอเบิ่ง ลุ้นไปนำกันนะครับ พันธุ์ระยองเจ็ดสองนะครับ ว่าสิเป็นตาเอาพันธุ์ตอบอนะครับ ที่ได้ถึงไร่ละแปดตันบอนะครับนี่นะครับ ลำต้นนะครับทางแปลงนะครับ ไร่ละแปดตันนะครับ มันจะถึงบ่ นี่นะครับ อันนี้คือมันล่มนะครับ ระยะห่าง ความห่างอยู่ประมาณหกสิบ หกสิบเซนนะครับ ความกว้างของร่องก็อยู่ประมาณ เมตรสิบนะครับ ความระหว่างห่างของร่องนี่นะครับ ประมาณเมตรสิบนะครับ นี่ก็ ระยะต้นก็อยู่ประมาณหกสิบนะครับ นี่นะครับ ระยะหกสิบ ระยะหกสิบเซนนะครับ นี่นะครับ ระยะหกสิบเซน ระหว่างร่องก็ หนึ่งร้อยสิบเซนนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ความห่างหกสิบเจ็ดสิบอยู่ประมาณนี้นะครับหกสิบเซน หกสิบเจ็ดสิบเซน ใส่แรงงานปลูกนะครับ นี่เป็นระบบเทวดานะครับ นี่นะครับ มาลุ้นเบิ่งนะครับสิบไร่นี่จีได้จักตันนะครับ หัวมันก็ หกเดือนก็ประมาณนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ